ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าคนเรา ถ้าเคยไม่เคยให้ใครเลย ไม่เคยห่วงใยใครเลย ไม่เคยมีน้ำใจกับใครเลย ไม่เคยเอื้ออาทรใครเลยลำบากอยู่ยาก คนต้องเป็นผู้ให้ คนต้องมีน้ำใจ คนต้องมีความเอื้ออาทร คุณณรงค์ศักดิ์รัตนเทพสถิต เป็นคนที่มีน้ำใจ เอื้ออาทรเป็นที่สุดเถิด อยู่ที่ไหนอยู่ให้มีความสุข ไม่เบียดเบียนเขา เป็นผู้ให้ มีน้ำใจดังกล่าว ก็จะเป็น สิ่งที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา ใครที่ใช้หลักนี้ประสบความสำเร็จ โอบอ้อมอารี วจีไพเราะ สงเคราะห์ผู้คนวางตนแต่พอดี อนุโมทนากับคุณ ณรงค์ศักดิ์รัตนเทพสถิต บุรุษผู้มีน้ำใจงามดังกล่าว ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีติ